สวัสดีครับ พบกับ K thai channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่หลังบ้านผมเองนะครับ ตรงริมคลอง เดี๋ยวจะพามาดูครับ มะกอกน้ำที่บ้านนี่เยอะเลยนะ ถ้าใครสนใจจะมาเก็บมาได้เลยครับ เพราะที่เนี่ยมันออกกันเยอะ เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ หล่นทิ้งเสียดายของนะฮะ ก็ส่วนหนึ่งก็ไปทำมะกอกแช่อิ่มเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่าดกไม่ดกแค่ไหน สมชื่อมันนะครับมะกอกน้ำ เพราะว่ามันจะขึ้นได้ดีนะครับ อยู่ริมน้ำนะฮะ เนี่ยที่หลังบ้านผมเนี่ยก็เป็นชายคลองนะฮะ จะเห็นว่าผมปลูกมะกอกน้ำไว้ ส่วนหนึ่งนะฮะก็ปลูกเพื่อป้องกันดินทลายนะครับ เวลาน้ำในคลองมันลดลงนะ ถือว่าผลพลอยได้มันออกลูกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่ามันอยู่ริมตลิ่งนะฮะริมคลอง ก็สมชื่อมันนะครับมะกอกน้ำนะ <laughs> ขึ้นอยู่ริมน้ำจริงๆนะ เดี๋ยวให้ดูครับว่าดกไม่ดกนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนี่ครับ ออกลูกเต็มเลยนะฮะ จริงๆแล้วก็เอาไปทำมะกอกแช่อิ่ม เหมือนกันนะครับ ที่นี่เพียงแต่ว่า โหมันดกมากก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรหมดนะครับ นี่ฮะ ใครอยากได้มาเก็บเอาเลยครับ ไม่หวงนะฮะ ไม่หวงนะครับ เหลือเหลือเลยที่นี่นะ ดกจริงๆ เห็นไหมครับ เพราะเนี่ยส่วนหนึ่งผมก็ต้องปล่อยให้มันร่วงหล่นทิ้งไปเสียดายนะครับ ใครอยากได้มาเอาเลยครับ มาเก็บเอาเลย นะครับ พิกัดนะครับ หมู่ 8 ตำบลโยธกา บางน้ำเปรี้ยวนะครับ ฉะเชิงเทรา ดกไม่รู้จะดกยังไง แจกฟรีครับ แจกฟรีนะ อยากได้มาเก็บเอาเลย ของมีเยอะ ที่เห็นปลูกไว้เนี่ยนะครับ มีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ ต้นพวกนี้เป็นกิ่งตอนมาอีกทีนึงนะนะครับ ดูสิครับ พอมันโตออกลูกนะ โอ้โห มโหฬารเยอะ เยอะจริงๆ มะกอกน้ำเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะไปทำเป็น มะกอกแช่อิ่มซะส่วนใหญ่นะครับ ลูกดิบนี้ถ้ากินสดเนี่ย จะมีรสฝาดนะครับจะมียางขาวๆรสค่อนข้างฝาด แต่ถ้าเอาไป ทำแช่อิ่มเนี่ยก็ ดูอร่อยนะครับอร่อยขึ้นนะฮะก็เพิ่มมูลค่า ที่บ้านก็มีทำเหมือนกันนะครับมะกอกแช่อิ่ม เพียงแต่ว่ามันก็ทำได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะปริมาณมันค่อนข้างเยอะ ไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมนะฮะ ดูนะครับ ยิ่งดูด้านบน ยิ่งเห็น ผลของเขาเนี่ย ดกมากนะครับ ผมว่าเก็บเนี่ยได้หลายร้อยโลเลยนะฮะมี 4-5 ต้นอยู่ที่นี่นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาเก็บไม่หวงนะครับมาได้เลย เดี๋ยวดูความดกของเขานะครับ เยอะมากนะ เก็บไปเนี่ยทำอะไรไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นนี้ครับ ดกจนกิ่งโน้มเลยนะ โน้มลงพื้นเลย โน่นด้านในโน่นนะครับเห็นไหมเนี่ยอ่ะ กิ่งนี่โค้งลงมาเลย ดูด้านบนฮะยิ่งดกมาก จะไปทำอะไรหมดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คงต้องปล่อยทิ้งนะครับร่วงหล่นเสียดาย ดูเลยครับ ที่บ้านนะ พิกัดนะครับโยธกาบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับ หมู่ 8นะ แจกฟรีครับใครจะมาเก็บไม่หวงนะครับเยอะมาก ยิ่งดูข้างบนนู่นนะครับ การทำมะกอกแช่อิ่มตามสูตรของที่บ้านนะครับเขาจะต้องผ่าก่อนนะฮะเพื่อให้ยางมันออกตอนที่เอาไปต้มนะครับ โดยการผ่าได้จะผ่าเป็น3แฉกแบบนี้นะ นี่ครับ ผ่าตามยาวนะครับ3จุด ต้องทำการผ่าทีละลูกทีละลูกนะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะ นี่ครับตามยาวนะครับ3แฉก พอได้แล้วก็นำไปต้มนะครับนำไปต้มในน้ำเปล่าก่อนนะฮะเพื่อให้ยางมันออกนะครับ แล้วก็เทน้ำทิ้งสักส่วนหนึ่งนะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไปต้มในน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการแช่อิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการทำมะกอกแช่อิ่มนะ ใครมีมะกอกที่บ้านก็ลองทำดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ